ที่นี่ไปกันที่จังหวัดตรังครับเพราะว่ามทรศรีวิชัยวิทยาเขตตรังเนี่ยเขาจัดกิจกรรมตรังสามร้อยหกสิบองศาท้าทายทุกการค้นพบภายใต้โครงการจากวิกฤตสู่การปรับตัวการพัฒนาการท่องเที่ยวทางทะเลอ่าวไทยอันดามันคุณภาพสูงครับ นายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดกิจกรรมตรังสามร้อยหกสิบองศาท้าทายทุกการค้นพบภายใต้โครงการจากวิกฤตสู่การปรับตัวการพัฒนาการท่องเที่ยวทางทะเลอ่าวไทยอันดามันคุณภาพสูงด้วยการพัฒนาระบบนิเวศการเรียนรู้การจัดการสมัยใหม่เทคโนโลยีและนวัตกรรมกิจกรรมสร้าง engagement บนมาตรฐานการท่องเที่ยวเพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้เรียนรู้ถึงแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวเปิดโลกทัศน์และก็มุมมองใหม่ๆผสานแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธิโชคจันยองค่ะรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตตรังกล่าวนะคะว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเพราะว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวถือเป็นอุตสาหกรรมแห่งความหวังที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยมากเป็นอันดับต้นๆและก็มีความสำคัญโดยตรงต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศส่งผลต่อความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศดีขึ้นเกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมีการลงทุนและก็สร้างรายได้เข้าประเทศสร้างประสบการณ์ที่มีคุณภาพให้กับนักท่องเที่ยวจะส่งผลต่อการสร้างรายได้ในอนาคตให้เติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ภายในงานมีการเสวนาตรังมรกตแห่งอันดามันผ่านมุมมองของผู้นำการท่องเที่ยวตรังครับการบรรยายทิศทางการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและการเศรษฐกิจสร้างสรรค์เพื่อสู้การยกระดับความสามารถในการแข่งขันของภาคใต้การอบรมเชิงปฏิบัติการการกำหนดทิศทางการท่องเที่ยวเพื่อการตระหนักรู้และก็ก้าวใจการพัฒนาการท่องเที่ยวบนพื้นฐานทรัพยากรอย่างยั่งยืนโดยมีคณะวิทยากรนั้นน้องได้จากภาคีการท่องเที่ยวมากกว่า
อืม ค่ะ
ยี่สิบ ท่านรวมกันสกัดประเด็นเพื่อนำมาใช้วางแผนการท่องเที่ยวที่จะเป็นประโยชน์ในจังหวัดตรังต่อไปนั่นเองครับนะเรื่องของการท่องเที่ยวนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่า
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งของรายได้ที่จะเข้ามาพี่น้องประชาชนเนี่ยก็มาจากการท่องเที่ยวนี่แหละถ้าการท่องเที่ย่วดีนะชุมชนเข้มแข็งหน่วยงานรัฐเข้าไป
อืม ใช อืม
support เอกชนเข้าไป support เนี่ยก็จะทำให้ในจังหวัดเนี่ยเฟื่องฟูเรื่องนี้ได้คนก็จะมาเที่ยวกันเยอะนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ